อืม
มาถึงมา requirement เลย เดี๋ยวจะเอาแบบล้ำๆแบบอวกาศนิดนึง
อืม อืม
ทำ interaction สวยๆ loading มีไอ้ <laughs> อะไรบินๆมาอย่างเงี้ยพี่แม็กบอกผมจะโอนตังครับ
ผมเคยเห็นแอปนึงเปิดเข้ามาเสร็จปุ๊บเฮ้ยมันคืออะไรวะ <laughs> แอปแบงค์นะ
อ่า
เขาพยายามจะทำให้มันดูแตกต่างไง
อ่า
แล้วก็ เอ๊แล้วก็ปิดไป
ซึ่งพี่แม็กจะไปโอนเงินถูก
จะไปโอนเงิน
<laughs> แต่ต้องมาเจออะไรพวกนี้นี่แหละครับ
ต้องเจออะไรอย่างนั้นอ่ะ
ใช่นี่แหละครับคือบอกว่าอยู่ในแกนพวกนั้นแหละถ้าเราเริ่มจากปัญหาแล้วเข้าใจถูกต้องอ่ะไอ้พวก
อืม
interaction อ่ะถ้าได้ value แล้วแล้วเสริมไปก็ไม่ใช่เรื่อง
อ๋อ
Mission to the Moon. Continue with your mission.
Tech Monday Tech Transformation Tomorrow สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการ Tech Monday นะครับวันนี้คุณอยู่กับผมแม็กรุ่งฤทธิ์เจริญสุภกุลครับ ท่านผู้ฟังครับงาน Software Development เนี่ยมันไม่ได้มีแค่ Developer เท่านั้นนะครับมันจะมีสิ่งที่ทำให้เราเข้าใจด้วยว่าเรากำลังทำอะไรไปนะครับสายงานเนี่ยเขาเรียกว่า User Experience ครับแต่ว่าผมเองก็ไม่เข้าใจหรอกว่า User Experience เป็นยังไงผมก็เลยเชิญน้องที่เป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่อง User Experience มาเล่าให้ฟังครับว่า User Experience เนี่ยจริงๆแล้วมันคืออะไรครับก็ยินดีต้อนรับครับน้องเฟิร์สครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับพี่แม็ก
ก่อนอื่นเลยอยากให้น้องเฟิร์สช่วยแนะนำตัวเองให้ท่านผู้ฟังหน่อยนะครับ
ได้ครับผมสวัสดีครับ ผมชื่อเฟิร์สนะครับปัจจุบันก็เป็น Agile UX Designer นะครับอยู่ที่ออสนี่แหละครับผม
ชื่อ ฟังก็งงละ
อ่า
Agile UX Designer
ใช่
แต่ว่าเอาช่วยเล่าให้ฟังก่อนละกันเป็นการปูพื้นให้ท่านผู้ฟังนะครับ
ได้ครับ
Agile User Experience เอาอะไรก่อน
เอา UX ก่อนแล้วกัน
User Experience คืออะไร
เอา UX User Experience ก่อนต้องเล่าที่มาที่ไปครับอันนี้อาจจะเกริ่นยาวนิดนึง
ครับ อืม
คือพอเราพูดถึงเรื่องแบบความหมายหรือว่าความเข้าใจครับมันจะมีหลายตำราถูกไหมครับอย่างพี่แม็กก็น่าจะเคยแบบ
อืม
ฟังหรือเคยเข้าใจมาบ้างว่า UX คืออะไรถูกไหมครับแต่ผมก็ต้องย้อนกลับไปถึงบุคคลคนหนึ่งก่อน
อืม ครับ
เรียกว่าเป็นอาจารย์ของผมไม่ได้เรียนกับท่านโดยตรงแต่ว่าแบบผ่านสื่อออนไลน์ผ่านบทความอะไรอย่างนี้
ครับ
ถ้าเชื่อว่า UX หลายคนก็น่าจะเคยเรียนกับคนนี้เหมือนกัน บุคคลคนนี้ชื่อว่าดอนนอร์แมน
ดอนนอร์แมนครับ
อาจารย์ดอนพี่แม็กเคยคุ้นๆไหม ไม่เลยใช่ไหมได้เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังบุคคลคนนี้ครับเรียกว่าเป็นบิดาแห่ง
อืม
User Experience เพราะว่าเขาเป็นคนคิด คำนี้ขึ้นมา
อืม
คือดอนนอร์แมนนะครับเขามีความเชี่ยวชาญทางด้าน Cognitive Scientist แล้วก็ Usability Engineer งงขึ้นไปกว่าเดิมใช่ไหมพี่มีศัพท์อะไรมาอีกแล้ว
อืม อืม
เอาอันแรกก่อนนะครับ Cognitive Scientist เนี่ย ภาษาไทยเนี่ยผมไปลองดูความหมายแล้วก็งงเหมือนกัน
เดี๋ยวพูดชัดๆหน่อยนะ Cognitive Scientist
Cognitive ใช่ครับ Scientist
โอเคอืม
ผมแปลในแบบความเข้าใจแล้วกันเรียกว่า
ครับ
วิทยาศาสตร์แห่งการรับรู้
อืมโอเค
คือ การตัดสินใจ การจำการแบบพฤติกรรมอะไรต่างๆครับ
อืม
เป็นเชิงแบบกึ่งๆไปแตะจิตวิทยานิดนึง
ครับ
อาจารย์ดอนเนี่ยเขาก็เชี่ยวชาญทางด้านนี้
อืม
อีกอันนึงคือ usability engineer
ครับ
ก็ตรงตัวเลยครับเกี่ยวกับวิศวกรรมทางด้านการใช้งาน
อืม
ต่างๆการหยิบจับนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยครับ
อืม
อธิบายง่ายๆอีกอย่างหนึ่งก็คือ ถ้าสองอย่างนี้มันดูงงใช่ไหมครับว่าเฮ้ยมันคืออะไรนะยกตัวอย่างมือถือครับพี่ มันมีสองค่ายใช่ไหมครับพี่แม็กหยิบขึ้นมาเพื่อที่จะใช้งานมันเพื่อที่จะปลดล็อก
อืม
ถ้าเป็นค่ายผลไม้ ก็จะมีแบบสแกนหน้า
อืม
มีแบบพินใช่ไหมครับอันเนี้ยก็เรียกว่าเป็นการตัดสินใจในการทำอะไรบางอย่างแหละแต่ถ้าเป็นอีกค่ายหนึ่งอันนี้เยอะหน่อย
ครับ อืม อืม
สแกนลายนิ้วมือก็ได้ใช่ไหมครับสแกนหน้าก็ได้
อืม อืม
ปลดล็อกเป็นเลขรหัสพินก็ได้แล้วก็เป็นแบบ pattern ใช่ไหมที่แบบลากเป็นรูปทรงอะไรต่างๆใช่ไหมครับ
อืม
สิ่งพวกนี้แหละครับก็คือประกอบกันเป็น พวกการใช้งานอะไรต่างๆเหมือนกัน
อืม
คราวนี้อาจารย์ดอนนะครับเขานิยามคำนี้ ตอนที่เขาไปอยู่ที่ Apple ในปียุค 90 ไปทำงานแบบอยู่ในพวกนั้นเลยฮะ
ครับ
เขาก็คิดแล้วว่าเฮ้ยไอ้ cognitive กับ usability เนี่ยมันดูเข้าใจยากจังไอ้การจะตัดสินใจทำอะไรบางอย่างพฤติกรรมที่ทำไปอย่างเงี้ย มันเอามารวมกันเป็นอะไรอย่างหนึ่งดีกว่าเขาเลยบอกงั้นตั้งชื่อสิ่งนี้ว่า
อืม
user experience
ผมอะรู้จักกับคำเนี้ยตอนสมัยตอนพยายามจะทำซอฟต์แวร์แรกๆ
อืม
แล้วตอนนั้นเราก็ทำผมทำ web app อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ครับ
แล้วก็ไปรู้จักกับหนังสือเล่มหนึ่งชื่อ Don't Make Me Think
อ่า
เออแต่ผมขออภัยจำชื่อผู้เขียนไม่ได้
อันนั้นจะเป็นอีกคนหนึ่งครับคุณสตีฟคุกอันนั้นก็เป็นเรื่องของการแบบการใช้งานเหมือนกัน usability เหมือนกัน
เออ เออ อืม ผมจะรู้จัก User Experience ในแนวนั้นคือในแนวลักษณะที่ว่าเอ้ยจะพัฒนาซอฟต์แวร์ที่ได้เนี่ยเราต้องเข้าใจก่อนว่าเอ้ย
อ่า อืม
intention ของเราจะเป็นอย่างไรเนาะอืม
ครับคราวนี้ยังไม่ถึงนิยาม
อืม
<laughs> แต่เป็นที่มาเท้าความถึงประวัติของเขานิดนึงเพราะว่าเขาเป็นความคนสำคัญจริงๆครับก็เลยต้องพูดถึง
เออ ครับ อืม
คราวนี้เรารู้แล้วว่าเขาทำไมถึงคิดชื่อนี้ขึ้นมาใช่ไหมครับ
อืม
เสร็จแล้วความหมายมันคืออะไรล่ะ ความหมายมันมากมายเลยการใช้งานนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแต่อาจารย์ดอนเขานิยามว่า มันคือทุกแง่มุมเลยที่ผู้ใช้งานเนี่ย มี interact กับผลิตภัณฑ์หรือบริการของบริษัทนั้นๆทุกอย่างเลยครับ
อืมทุกอย่างที่คุณเริ่มต้น
ใช่เลย
เกี่ยวข้องกับ Product นั้นนั่นคือ User Experience
ใช่ครับเหมือนเคสมือถือที่ผมเล่าเมื่อกี้ต
อืมั้
งแต่จะหยิบมือถือขึ้นมาปุ่มวางตรงนี้ทุกอย่างผ่านการออกแบบมีประสบการณ์การใช้งานหมด
ครับ อืม
แวะไปนิดนึงไวๆ <laughs> ถึงอาจารย์ดอนนะครับเขาเป็นที่ต้องยกย่องเพราะว่าเขาคิดค้นนิยามหลายอย่างมากพี่แม็กอาจจะเคยได้ยิน
อืม
user centric design ไหม
อาๆส่วนใหญ่จะเคยได้ยินตอนสมัยไปเรียน
การออกแบบที่มีผู้ใช้เป็นจุดศูนย์กลาง
Design Thinking เนาะ
ครับสิ่งนี้ก็เป็นอาจารย์ดอนเหมือนกันที่เป็นคนคิดขึ้นมา
อ๋อครับ
มาจากหนังสือที่เขาเขียนอีกเล่มหนึ่งเหมือนกัน The Design of Everyday Thing เล่มเหลืองๆที่มีกาน้ำสีแดงอยู่ตรงกลางอันนี้ก็เป็นอีกเล่มหนึ่งคู่กับเล่มที่พี่แม็กบอกว่าคนที่เริ่มเป็น
อืม
UX หรือสนใจอ่ะเขาจะหยิบประมาณ2เล่มนี้แหละขึ้นมาอ่านใช่เป็นเหมือน
อืม เหมือนเป็นตำราอืมตำรารุ่นบุกเบิก
ใช่เลยครับ
อืม
นะคราวนี้แวะไปคือที่ผ่านมาครับเรียกว่าเป็นโอกาสที่ดีที่ทางสถาปัตย์และศิลปะการออกแบบของลาดกระบังเขาเชิญอาจารย์ดอนมาในงานด้วย
ครับ
มาเปิดตัวหนังสืออะไรครับก็เลยมีโอกาสได้ไปพูดคุยแล้วก็เอาหนังสือไปให้เขาเซ็น
อืม
แล้วเขาก็บอกว่าไอ้เล่มที่เขาเขียนมาเนี่ย The Design of Everyday Thing เนี่ย
อืม
ความคิดมันอาจจะแบบเปลี่ยนไปแล้วพอเขาแบบให้พวกเรา
อืม
นักออกแบบมองถึงมากกว่าผู้ใช้มองถึง environment ถึง ผู้คนมากขึ้นอะไรเงี้ยครับยากไปอีก
อืม
แค่ User Experience ที่เราทำให้ผู้ใช้ให้ธุรกิจเติบโตได้ก็ยากแล้ว
อ๋อสมัย แรกๆเขาบอกว่า User Experience คือกิจกรรมอะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับ User และ Product เท่านั้น
ใช่
แต่ว่า First บอกว่าเอ้ย User Experience ไม่ใช่ตอนนี้นิยามใหม่แล้วคือทุกอย่างรอบตัวนั้นแหละ
มากขึ้นเรียกว่าเป็นสิ่งที่อาจารย์ดอนพยายามบอกให้ทุกคนคำนึงภาพกว้างมากขึ้น
อืม ครับ อืมอืม
ครับอันนั้นก็เรียกว่าแวะไปละกัน
ก่อนหน้านั้นเอาคำว่า Agile ก่อน
อาจารย์ก่อน
Agile เมื่อกี้ตำแหน่งยังไม่นี่ยังไม่จบตำแหน่งเลยนะเออ
ยังไม่จบอาจารย์ใช่ไหม ได้
User Experience Agile User Experience มันมาเกี่ยวข้องกันได้ยังไง
จริงๆมันเป็นตำแหน่งที่เรียกว่า บวกกัน2อย่างคือ UX ที่ทำงานใน Agile
อืม
นะครับในบริบทนี้ที่ผมจะพูดในวันนี้น่าจะเป็นเกี่ยวกับ
เอาบริบท Agile แบบสั้น
Agile ก็เป็นการทำงานที่เรียกว่าเป็นรอบๆเนาะรับ feedback ของผู้ใช้งานแล้วก็มามีการปรับเปลี่ยนได้อย่างแบบรวดเร็วทันทีอะไรเงี้ยครับแบบสั้นๆแล้วกัน
ๆครับอืม อ่าแล้วมันมาเกี่ยวข้องกันยังไง
จริงๆมันเดี๋ยวมันจะอยู่ข้างในที่ผมจะเล่าต่อเพราะว่ามันจะ
อืม
พูดถึง Agile ในวันนี้
ครับ
ผมจะเล่าไปถึงตัวที่เป็น framework ที่เอา Agile แนวคิด Agile มาใช้ก็คือ
ครับ
Scrum
อืม
คราวนี้ก็เลยกลายเป็นเรียกว่าที่ผมทำงานอยู่แล้วกันครับที่น้องๆในออสทำงานอยู่หลายๆคนก็จะเป็น UX ที่ไปอยู่ในทีม Scrum
อืม
มันเลยกลายเป็นที่มาของ Agile UX Designer เป็น UX
อืมโอเคที่อยู่ใน
ที่ทำงานอยู่ในทีมแบบนั้น
เพราะว่าปกติแล้วอ่ะในประสบการณ์เท่าที่พี่เคยมา
ครับ อืม
User Experience ถึงแม้จะทำงานเป็น Scrum ก็ตามทีแต่ไม่ได้อยู่ใน
อืม
Scrum เพราะว่า เขาจะมาบอกว่าเออเนี่ยทำงานเป็นไอเป็นงานเป็น2 week ทุกๆ2 week วางแผนการทำอะไรใช่ไหม
อ่า ครับ
แต่ User Experience คุณต้องไปทำงานให้เสร็จก่อนนะทำงานให้เสร็จชัดเจนแล้วถึงค่อยเอาทุกอย่างที่คุณ คิดมาแล้วเนี่ยโยนมาให้ทีมทำ
อืม
แบบนี้มันเรียกว่าอยู่ใน Agile ไหม
สำหรับผมแล้วกัน
เออ
แนวคิดอาจจะใช่แต่ถ้าเกิดเป็นวิธีการทำงานอาจจะดูแปลกๆนิดนึง
เออ แปลก
เพราะสุดท้ายสมมติถ้าเป็นทีม develop ใช่ไหมครับเราต้องรอ UX ทำงานให้เสร็จก่อน
ๆอืม
มันก็ไม่ต่างอะไรกับแบบยุคเดิมๆที่เราต้องรอ requirement ให้เสร็จถึงจะทำงานได้ใช่พูดอย่างนั้นก็ได้
อ๋อนั่นก็คือ waterfall ละ ครับครับ
เพราะฉะนั้นมันก็ทำงานคล้ายๆกันครับแต่เราอาจจะไม่ต้องรอก็ได้
อืม อืม
แต่เราอยู่ในทีมถ้าเราทำแล้วแบบหาของทำงานไม่เสร็จตามที่แบบต้องส่งมอบให้เราก็มาทำอยู่ใน sprint กับทีมก็ได้แล้วก็ work ด้วยกันไป
อืม อืม
นั่นคืออาจจะเป็นความแตกต่าง
ครับ
ของ UX ที่ ใช้กิจกรรมแบบ Scrum มาทำงานแต่ตัวเองก็อาจจะแบบอยู่ในทีม UX ของตัวเองอะไรเงี้ยใช่ไหมครับ
อืมอืมอืม
อย่างที่พี่แม็กบอก
อ่ะคราวนี้มาถึง เรื่องของuser experience กับAgile ละมารวมๆกันเนี่ยทำไปเพื่อวัตถุประสงค์อะไรนะครับ
จริงๆก็อย่างที่ตัว Agile หรืออะไรยึดหลักใช่ไหมครับก็คืออยากให้มีแบบคล้ายๆกันก็คือคำนึงถึงซอฟต์แวร์ที่มีคุณภาพแล้วก็ไปแก้ไขปัญหาอะไรให้กับ ผู้ใช้งานสักอย่างหนึ่ง
ส่งมอบ value อะไรบางอย่างให้กับ user
ใช่ ใช่ครับเพราะฉะนั้นมันก็เลย เข้ากันพอดีกับความที่เป็น UX ก็แบบเฮ้ยเราเนี่ยคำนึงถึงผู้ใช้งานเป็นหลักนะคำนึงถึงลูกค้าเป็นหลักนะเพราะฉะนั้นมันก็เลย
ครับ
พอมารวมกันผมเลยรู้สึกว่าจากประสบการณ์ที่ผมทำงานมาแล้วกัน
อืม
ที่ผมเป็นอยู่ในทีมอะไรเงี้ยรู้สึกว่าสิ่งนี้มันเข้ากันได้ดีมาก
อืมช่วยอธิบายภาพให้เห็นภาพชัดเจนขึ้นอีกนิดนึง
ครับ
User Experience เขาทำอะไรกันบ้างครับ
ย้อนกลับไปที่จะเล่าตอนแรกใช่ไหมครับคราวนี้ว่าปกติแล้ว UX อะทำงานยังไงบ้างมันมีหลายๆทฤษฎีมาก ผมเล่าให้ฟังแต่ว่าไม่ลงรายละเอียดแล้วกันนะครับ
อืม
พวกวิธีการทำงานของเขาก็จะมีพวก five element มีUX pyramid อะไรอย่างเงี้ยที่แบบคำนึงถึงผู้ใช้การใช้งานต่างๆแล้วก็มี design thinking
อืม
แต่ ตรงนี้ไว้ก่อนว่า design thinking ไม่ใช่ UX process
อืม
นะครับเป็นแบบกระบวนการแนวคิดเชิงออกแบบที่ใครใช้ก็ได้
อืม
แต่มันดันเข้าได้ดี <laughs> เหมือนกัน
เริ่มเริ่ม
กับการทำงานของ UX
เริ่มจะไปไกลแล้วก็เอาเป็นว่า สิ่งที่ user experience ต้องทำให้กับทีมอะมันคืออะไร
ก็คือมันจะใช้กระบวนการพวกนี้แหละครับ
อืม
เข้าไปหา value หาความเข้าใจอะไรต่างๆที่เกี่ยวกับผู้ใช้งานนะครับ
อืม
ช่วยในฝั่งของ product owner ทำงาน product owner ก็จะมีหน้าที่แบบ maximize value of product ถูกไหมครับ
อืมอืม
ไอ้ value นี่แหละ value คืออะไรนะ แก้ปัญหาเรื่องอะไร
อ๋อโอเค user experience ทำหน้าที่
ใช่
หา value ว่าฉันกำลังจะเอา value อะไรไปส่งมอบให้กับ
ใช่ครับ
ลูกค้า
ช่วย PO
อืม
ใช่ ก็นั่นแหละครับอย่างที่บอกมันเลยมีกระบวนการที่เยอะแยะมากมายครับจะไปทำ research ไปทำสัมภาษณ์อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อโอเค เออมันมีความเข้าใจที่ ไม่แน่ใจว่าเข้าใจถูกหรือเข้าใจผิดในอดีต
ครับ
คือผมเคยทำงานร่วมกับ User Experience แล้ววันๆเขาก็นั่งอยู่กับหน้าจอคอมอ่ะแล้วก็นั่งใช้ wireframe นั่งวาดรูปวาดรูปนี้มันไปเรื่อยเนี่ยอันนั้นคืองาน
อ่า
User Experience อย่าง
เรียกว่าเป็น หนึ่งในงานที่ต้องทำและส่งมอบแล้วกันครับแต่อาจจะไม่ใช่ปัจจัยทั้งหมด
อืม อืมเขาจริงๆเขาต้องทำอะไรบ้างเพิ่มจากตรงนั้นนะ
มันมีอย่างที่ผมบอกไปวิธีการทำงานมีหลายแบบอย่างเช่น
ครับ
Design Thinking ที่บอกอาจจะไม่เกี่ยวแต่ใช้อะแต่มีโมเดลหนึ่งที่ผมใช้อยู่ปัจจุบันแล้วมันตอบได้มากๆมันตอบไปถึงด้วยว่า
อืม
UX กับ UI ต่างกันหรือเปล่า
อืม
อันนั้นเรียกว่า UX Umbrella โดยคุณแดนวิลลิส
อืม
เขาบอกว่า UX อ่ะจะมีวิธีการแก้ปัญหาอยู่ประมาณ6อย่างด้วยกันที่ใช้เพื่อหา
ครับ
value หรือแก้ปัญหาให้กับ user นะครับ
ได้แก่อะไรบ้าง
หนึ่งก็คือ user research
อืม
อันนี้ก็คือไปทำ research ไป interview ไปทำความเข้าใจ
ครับ
หาปัญหา2ก็คือ usability เกี่ยวกับการใช้งานเข้ามาตอนแรกเป็นยังไงไปตรงนี้จะยังไงเจอ error ต้องไปยังไงต่ออะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋ออันนี้คือไอ้ที่ผมบอกเมื่อกี้นี้คือว่านั่งนั่งหน้าคอมเรานั่งคิด usability เนอะเออเออเออ
ใช่ใช่ ใช่อาจจะทำพวก wireframe อะไรอย่างนี้แล้วก็ interaction design
ครับ
อันนี้ก็จะแบบเป็นศาสตร์ที่ ขึ้นไปอีกในการมีปฏิสัมพันธ์กดตรงนี้แล้วสั่นไหมมีเสียงหรือเปล่า
อ๋อโอเค
loading เป็นยังไงอะไรพวกอย่างนั้นนะครับ
อืมต้องมาคิด interaction ว่าทำยังไงให้เขาเข้าใจใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับ
อืม
ถัดมาก็เป็นเรื่องของ content เป็นเรื่องของ information architect การวางโครงสร้างหน้าจอเมื่อกี้ wireframe ก็อาจจะเกี่ยวด้วยว่า
อืม
เฮ้ยอยากได้ของแบบนี้วางโครงสร้างยังไงดีก่อนจะไปลงสีลงอะไร
ครับ อืม
อันนี้เรียกว่า information architecture ครับผมแล้วก็มีเรื่องของ
ครับ
ตัว content strategy หรือปัจจุบันเนี้ยเขาน่าจะเคยได้ยินคำว่า UX writing
อืม
การเขียน micro copy การวางแบบ branding เราจะสื่อสารแบบไหนมีโทนแบบไหนฮะมาวางตรงนี้
อ๋อโอเค strategy
ใช่ content strategy
อืม อืม
แล้วก็เป็นเรื่องของ visual design
อืม
ตรงนี้รวมหมดเลยอย่าง graphic design ทำ UI อะไรเงี้ยครับอยู่ตรงนี้เหมือนกัน
อืม อ๋อจริงๆแล้วส่วนใหญ่ที่เอาเท่าที่ผมเคยประสบการณ์มาผมจะข้ามมีแค่ขั้นตอนที่2แล้วก็ขั้นสุดท้ายนี่แหละ
อ่ะฮะ
คือออกมาออกแบบusability เสร็จปุ๊บข้ามไป branding เลยเออมันก็เลยแต่จริงๆแล้วมันมี
ทำอ๋อ
element หลายหลายอันอยู่ในนั้นเยอะเยอะมากกว่านั้นเยอะอืม
ใช่ครับ ใช่ซึ่งไม่ต้องทำครบก็ได้ครับอย่างที่บอกอยู่ที่แบบ ขั้นตอนพวกเนี้ย ตรงไหนมันแก้ปัญหาให้คนได้ละตรงไหนมันส่งมอบ
อืม
value ให้กับ product ได้ละ
อืม
ก็ไม่ต้องทำครบก็ได้
ครับ
แต่หลักๆที่ทำส่วนใหญ่ต้องเป็น user research
อืม
เพื่อไปเข้าใจก่อนว่าแบบปัญหาคืออะไรกันแน่
ช่วยยกตัวอย่างหน่อยว่าเราจะไปเข้าใจ user เนี่ย user research เนี่ยเขาทำกันยังไงครับ
ง่ายสุดเลยครับที่ทุกคนแบบใครก็ทำได้ คือการไปคุยกับใครสักคนหนึ่งไปนั่งคุยกับเขาทำความเข้าใจ
<chuckles> เขามานั่งคุยเนี่ยนะ
แต่ต้องมี หลักการนะฮะเช่นสมมติผมอยากรู้ว่าพี่แม็กเนี่ย
อืม
ผมอยากทำแอปพลิเคชันเกี่ยวกับการใช้จ่ายให้กับพี่แม็ก
อืม
ผมก็ต้องมาคุยประมาณเรื่องอย่างนี้แหละ
ยกตัวอย่างเลยยกตัวอย่างทำ
กับพี่แม็ก
role play เลยสมมติว่าทำแบบแอปเมื่อกี้เนี่ยแอปควบคุมค่าใช้จ่ายใช่ไหม
นะครับ โอเค
ผมเป็นลูกค้า
สวัสดีครับพี่แม็ก
อันนี้ฮะ
ก็เดี๋ยว skip เรื่อง intro ไปนะเดี๋ยวยาวครับอยากรู้ว่าปัจจุบันพี่แม็กเนี่ยครับใช้แอปพลิเคชันอะไรในการจ่ายเงินอะไรบ้างครับมีธนาคารไหนบ้างครับ
อืม โอ้ผมมีทุกแบงค์ที่มีอยู่เออมีทุกแบงค์เลย
มีทุกแบงก์ ใช้ล่าสุดนี่ธนาคารอะไรครับพี่
ธนาคารสีม่วง
ธนาคารสีม่วงโอเค
อืม
ความรู้สึกตอนใช้เป็นไงบ้างพี่ทำไมถึงแบบ
มันเคยชินแล้วอ่ะใช้แต่อันนี้มันก็เออมันก็สะดวกดีนะอืม
โอนจ่ายได้ปกติ
อืมใช่
มีอะไรที่ชอบในของสีม่วงไหมครับ
มันเร็วดี
เร็วดี
อืมถ้า
เร็วยังไงครับพี่
ก็เวลาจะโอนจ่ายปุ๊บกด shortcut key ปุ๊บมันก็สามารถโอนได้เลย กับ
Shortcut key
มีสีม่วงกับสีเขียวเนี่ยชอบมาก
โอเคประมาณนี้เมื่อกี้เราจะเห็นแล้ว
อืม เอออะไรอย่างงี้ เออ
ว่าเอ้ย shortcut key
อืม
น่าสนใจคืออะไร shortcut key โอนเร็วอย่างเงี้ย
มันจะอ๋อโอเคมันจะเริ่มมี keyword ว่าอะไรที่มันเป็นสิ่งที่ผมให้ความสำคัญหรือว่าสิ่งที่เรียกว่า
ใช่ใช่ ใช่ครับ
value นั่นเองใช่ไหม
ใช่ เพราะถ้าไม่เข้าใจพี่แม็กก่อนอะ
อืม
มาถึงมา requirement เลย เดี๋ยวจะเอาแบบล้ำๆแบบอวกาศนิดนึง
อืม อืม
ทำ interaction สวยๆ loading มีไอ <laughs> อะไรบินมาอย่างเงี้ยพี่แม็กบอกผมจะโอนตังครับ
เออผมเคยเห็นแอปหนึ่งเปิดเข้ามาเสร็จปุ๊บเฮ้ยมันคืออะไรวะ <chuckles> แอปแบงค์นะเออเขาพยายามจะทำให้มันดูแตกต่างไง
อ่า อ่า
เออแล้วก็อืม เอ๊แล้วก็ปิดไป
ซึ่งพี่แม็กจะไปโอนเงินถูกไหม
เออจะไปโอนเงินเออ
<laughs> แต่ต้องมาเจออะไรพวกนี้นี่แหละครับ
เออต้องเจออะไรอย่างนั้นอ่ะอืม
ใช่นี่แหละครับคือบอกว่าอยู่ในแกนพวกนั้นแหละ
อืม
ถ้าเราเริ่มจากปัญหาแล้วเข้าใจถูกต้องอ่ะไอ้พวก interaction อ่ะถ้าได้ value แล้วแล้วเสริมไปก็ไม่ใช่เรื่อง
อ๋อโอเคเพราะจริงๆแล้วสิ่งเนี้ยก็จะไม่ใช่สิ่งที่หาได้ง่ายนักหรอก
ใช่ครับ
การจะหา value ใช่ไหมครับเพราะคุณต้องเข้าไปทำความเข้าใจจริงๆ
ใช่ ถูกต้องครับ
อืมก็งั้นแสดงว่า เรามีคนที่ทำหน้าที่นี้แล้ว PO ก็ไม่ต้องทำอะดิ
PO ไม่ต้องทำ PO เขามีงานของเขาอีกครับในเรื่องแบบการจัดการสิ่งต่างๆที่นอกเหนือจากสิ่งนี้
เออ อืม
ซึ่งคำถามเมื่อกี้ดีมากในมุมกลับกันแล้วกัน
อืม
ถ้า PO ทำสิ่งเหล่านี้ได้
อืม
พวกเราก็ไม่ต้องมี
เออใช่
เหมือนกันเลยครับ
อ๋อ
ถ้า PO ทำไม่ได้เราเข้าไปช่วย
อ๋อโอเค
เพราะว่าถ้าย้อนกลับไปเรื่อง Scrum ครับ
ครับ
Scrum ทีมก็คือเป็นทีมที่มีความ cross functional
อืม
เรียกว่าขาด skill อะไรก็เอา skill ตรงนั้นไปเติมเพราะฉะนั้น
อืม
ถ้าทีมทำเรื่องที่ผมบอกได้
อืม
ก็ไม่มี UX ในทีมก็ได้เหมือนกัน
อืมหรือจริงๆเขาทำ UX แล้วแต่ว่าเขาไม่ได้เรียกเขาว่าเป็น UX ถูกเปล่าเพราะว่ามี
ใช่ครับ
skill นี้อยู่แล้วในทีม
ใช่ถูกต้องครับ
อืม แล้วตั้งแต่ทำมาเนี่ย UX in Agile มีอะไรที่มันเป็น challenge หรือว่าเป็นความท้าทายของเราบ้าง
ในทีมส่วนใหญ่ไม่ค่อยมี background ผมเป็น dev มาก่อนด้วย
อืม
ผมเลยอยู่ในวงที่ไปอยู่กับทีมอยู่อะไรมีความเข้าใจแต่ว่าเคยไปคุยกับคนที่
ครับ
เป็นดีไซเนอร์ pure ๆเลยแล้วไม่อยู่ในทีมครับ
อืม อืม
สิ่งแรกที่เขาเจอคือเขาจะดีไซน์ของที่เอาไปทำต่อยาก
อ
ทีมืก็จะแบบเราไม่ได้ใช้ของแบบนี้นะทำไมดีไซน์มายากจังอย่างเงี้ย
ม อืม เออบางทีเห็นดีไซน์โอ้โฮสวยมากเลยอะแต่ว่าทำน่าจะ3เดือนนะอะไรเงี้ย
ใช่อะไรแบบนี้ซึ่งถ้าเราอยู่ในทีมอ่ะ
<laughs> อืม
เรานั่งกันเลยแบบเฮ้ยพี่แม็กครับโทษที
อืม
พี่ว่าหน้าจออย่างนี้พี่ทำยากปะ
อืม
พี่บอกเฮ้ยสบายใส่มาเลยไม่เกิน2วัน3วันอะไรก็ผมก็แบบ
อ๋อ อ๋อเช็กกับทีมก่อนว่าเฮ้ยไอเดียของเราใช้ได้ไหมอะไรอย่างงี้อืมมันก็จะเป็นอ๋อโอเคถ้าเกิดคนที่เขาไม่รู้ว่าทีมทำงานเป็นยังไงก็จะเป็นท่านั้นแหละ
ดิว ใช่ ใช่ครับ ใช่จะยากหน่อยพออยู่ในทีมมันคล่องตัวขึ้นคุยกันเราคุยกับ
ถูกไหมครับ
PO เสร็จเราบอกเฮ้ยโอเคเรารู้แล้วเราจะแก้ปัญหาเรื่องนี้กัน
อืม
เดี๋ยวผมไปคุยกับทีมต่อแบบไปลองพูดคุยดูก่อนว่าแบบเฮ้ยถ้าเราออกแบบแบบนี้เพื่อแก้ปัญหาตรงเนี้ยมันจะใช้ effort เยอะเปล่าสุดท้ายเราก็มาเจอกันแถวๆ
อืม
refinement planning อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม มีปัญหาอะไรที่พอ first ทำมาแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยการเอา user experience เข้าไปแก้เนี่ยเป็นสิ่งที่เจ๋งมาก
ในการทำงานแบบนี้ใช่ไหมครับ
เออในปัญหาอะไรก็ตามที่เคยเจอมาในอดีต
ส่วนใหญ่ที่ผมเรียกว่าเป็นปัญหาดีไหมเป็นความ challenge ที่รู้สึกชอบแล้วกัน
อืม
ส่วนใหญ่เราเข้าไปหายกทีมเข้าไป
อืม
เรารู้แล้วทาง business unit เรา รู้จักผู้ใช้งานรู้จักทุกคนอยู่แล้วเราทำมาหลายสิบปีเรารู้อยู่แล้ว
ทุกคนพูดอย่างงี้หมดแหละ
<laughs> ใช่เราก็แบบโอเคได้พี่
อืม
งั้นผมขอหนึ่งครั้งได้ไหม
อืม
พี่ไปกับผมเดี๋ยวผมพาพี่หาลูกค้าให้ผมแล้วผมพาไปนั่งคุยเรื่องนี้ด้วยกัน
อืม อืมอืม
ไปแค่ครั้งเดียวเลยพี่
อืม
เขากลับมาแบบ ไม่เคยรู้มาก่อนจริงเอ้ยจริงเหรอนี่อะไรอย่างเงี้ยเราแบบโอเคเราก็รู้สึก
อ๋อ โอเคพอหลายๆครั้งเราทำอะไรนานๆเข้าเราเข้าใจไปเองว่าเรารู้จักกับ user จริงๆ
ครับ
เออแต่พอเจอกระบวนการที่ทำให้เราเข้าใจกับ user จริงๆเออไปนั่งคุยกันคือเขาอาจจะเข้าใจโดยที่ไม่นั่งคุยก็ได้นะ
ใช่ใช่วิธีการเข้าใจมีเยอะใช่ครับ
พอว่าเออเออพอเรามานั่งคุยอ๋อโอเคที่เคยเข้าใจทั้งหมดผิดหมดเลยอะไรงี้อืม
ใช่ และคีย์สำคัญเมื่อกี้คือทำมาแล้ว10ปีอะ
อืม
พี่ได้อัปเดตบ้างหรือเปล่า
เออ
หรือพี่เอา10ปีนั้นอะกลับมา
คือเขาอาจจะเคยคุยกับลูกค้าเหมือนกันแต่เมื่อ10ปีที่แล้วนะแล้วความเข้าใจนั้นน่ะยึดมั่นมาตลอด10ปีที่ผ่านมาแต่ว่ามันจริงๆมันต้องคุยอยู่เรื่อยๆตลอด
เป็นในปัจจุบัน ใช่ใช่ ใช่ครับ ใช่ ใช่ถูกต้องเพราะว่าอย่างทุกวันนี้เปลี่ยนไปไวใช่ไหมพี่
ต่อเนื่อง อืม
อะไรก็เปลี่ยนแปลงไปเร็วมาก
โอ้เรียกว่า user เรียกว่าทำให้เปิดโลก user experience กับของผมไปเลยนะเนี่ยเพราะว่าทำให้รู้ว่าอ๋อจริงๆเรามี
อ๋อได้เลยครับพี่
element อีกเยอะแยะเลยไม่ใช่แค่ usability และ branding นะ
อืม
มันมีการคุณต้องเข้าใจลูกค้าแล้วมีวิธีการทำเข้าใจ user นะเป็นยังไง
ใช่ครับ
ก็เรียกว่าเข้าใจมากขึ้นนะครับก็ขอบคุณมากนะครับแล้วก่อนจากการ
ได้เลยครับ
First มีอะไรอยากจะฝากให้ท่านผู้ฟังไหมครับ
ได้เลยครับพี่ก็ในสายงาน Software Development นะครับที่พวกเราชาวออสทำอยู่ก็เลยอยากมีหลายอย่างให้ทุกคนได้ทำนะครับไม่ว่าจะเป็น Dev เป็น Tester อะไรเงี้ยก็อยากฝากงาน UX ถ้าใครที่สนใจก็ อยากให้ศึกษาแล้วก็ลองไปทำดูได้เหมือนกันเป็นงานที่สนุกครับผมเองก็ มีความสุขมากในทุกวันนี้ที่ทำงานตรงนี้อยู่
ครับ
ครับผม
ก็ขอบคุณ First ครับที่ให้เวลากับทางรายการนะครับผมมากครับ
ได้ครับพี่ขอบคุณมากครับ
แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับจนกว่าจะพบกันใหม่สวัสดีครับ
Mission to the Moon. Continue with your mission.
Tech Monday Tech Transformation Tomorrow.